4 ราศีดวงดีสัปดาห์นี้นะฮะดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 28 ครับเข้าสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกรานะฮะมีเรื่องดีๆนะครับของ4ราศีอะไรบ้างนะครับ ราศีแรกครับคือราศีธนูฮะ ราศีธนูครับอันนี้ก็เด่นเป็นพิเศษเพราะว่าในช่วงขวบสัปดาห์นี้นะฮะ มันมีดาวการงานโคจรทับ แถมทับให้คุณด้วยแปลว่า ผลงานถือว่าน่าพอใจ ดาวพุธโคจรทับปากเจรจาสำเร็จ แปลว่าช่วง สัปดาห์นี้นะครับ เน้นเรื่องงานนะครับ ดาวศุกร์คือโชคลาภโคจรทับนะครับ มันก็เด่นในเรื่องของโชคลาภคำว่าโชคลาภทีนี้มันเป็นโชคลาภจากเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรอง ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ โชคลาภในการขอความช่วยเหลือ จากใครก็ตามครับสำเร็จ มันมีดาวที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆเข้ามาด้วย แสดงว่าคนราศีธนูนะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้โฟกัสเรื่องงานได้ดีมากโฟกัสเรื่องของโชคฟลุกนะครับ ได้ดีมากมีดาวอาทิตย์อยู่ตำแหน่งการเงินมันมีการกระตุ้นเรื่องเงินทองด้วยนะครับแสดงว่ามันจะมีเงินพิเศษเข้ามา หรือมีจ็อบพิเศษเข้ามาสังเกตไหมครับว่ามันมีงานพิเศษหรือว่างานใหม่ๆเข้ามา มันอาจจะเป็นงานนอกนะครับงานแทรกงานเสริม จนทำให้ได้ตังค์นะครับนั่นแปลว่าคนราศีธนู ช่วงสัปดาห์นี้ โฟกัสเรื่องงานได้ แล้วก็คาดหวังเรื่องของการเงินนะครับโอกาสสำเร็จมีสูงนะฮะสำคัญคือการพูดคุยเจรจาต่อรอง ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือการยื่นเอกสารยื่นหนังสือนะครับ ดวงมันมีความสำเร็จนะครับแถมหนำซ้ำ ดาวอังคารโคจรทับ ดาวแห่งความขยันโอ้โหช่วงนี้ มันจะมีเรื่องอะไรที่แบบยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเยอะนะฮะในสัปดาห์นี้ดาวอังคารเขาเรียกว่าดาวแห่งความขยันหรือว่าภารกิจที่เพิ่มนะครับฉะนั้นราศีธนูช่วงสัปดาห์นี้ เขาว่าดวงดีไม่ใช่คือ ชีวิตใช้ชีวิตแบบง่ายสบายๆแต่ว่างานมันเข้าเยอะ ผลงานน่าพอใจ สปีดงานได้ ผู้ใหญ่เมตตานะครับดาวพฤหัสคือผู้ใหญ่โคจรตำแหน่งปุตตะ เมตตานะครับท่านจะช่วยเหลือตามกำลังที่เราต้องการหรือตามกำลังของท่านที่ท่านช่วยเหลือได้นะครับแปลว่าช่วงสัปดาห์นี้ พอจะพูดคุยเจรจานะครับหรือขอความช่วยเหลือจากใครนะครับดวงมีเกณฑ์สำเร็จนะแปลว่าจังหวะดาวมันเด่นในเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรองโน้มน้าวใจใครนะครับนี่คือจุดเด่นของคนราศีธนู ช่วงสัปดาห์นี้แต่สิ่งที่ระวังนิดนึงนะฮะดาวอังคารกับดาวพุธโคจรทับกันครับต้องระวังแล้วมันจะมีเหตุปัจจัยให้ มีคนกวนประสาท มีคน เรียกว่ากดดันเรานะครับนี่ไม่ใช่ว่าโอ้โหทุกอย่างราบรื่นนะครับไม่ฮะมันจะมีคนกวนประสาทคนที่ทำให้เราเครียดกังวลนะครับหรือเพื่อนร่วมงานหรือว่าใครก็ตามที่ ชอบมาเร่งงานเรานะครับฉะนั้นพยายามนะครับช่วงสัปดาห์นี้เคลียร์งานให้เสร็จให้ไว แล้วก็ปัญหาอะไรเข้ามารีบเคลียร์ให้จบนะครับผมเน้นว่าปัญหาอะไรมารีบเคลียร์ให้จบเพราะว่าปัญหาที่มันคาราคาซังมันจะบานปลายได้มันจะผุดเป็นดอกเห็ดเต็มเลยนะครับฉะนั้น เดินงานเรื่องเงินดีงานโอเคผู้ใหญ่เมตตาแต่รีบเคลียร์งานให้จบแล้วก็อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับคนนี่ร้ายๆแสบๆเยอะนะครับโอเคฮะราศีที่2ครับคือราศีเมถุนครับ ราศีเมถุนครับ ถ้าเราเทียบกับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ มันมีดาวนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์งานลูกน้องบริวารนะครับโคจรเป็นอริแปลว่า งานหรือโปรเจกต์นะครับในช่วงสัปดาห์ก่อนๆหรือว่าลูกน้องบริวารสั่งการสั่งงานไม่ค่อยได้นะฮะแต่ว่าช่วงสัปดาห์นี้ ดวงคนช่วยเหลือมี ลูกน้องบริวารนะฮะหรือคนที่เราต้องสั่งการสั่งงานได้เขาพอจะช่วยเหลือเรื่องต่างๆนานาให้กับเราได้เป็นอย่างดี ได้วาจาเด่นโอ้โห อันนี้เด่นมากนะครับราศีเมถุนถ้าสมมติว่าจำเป็นต้องคุยอะไรกับใครนะครับ แนวโน้มสำเร็จมาแล้วนะ มีคนช่วยเหลือนะครับดาวศุกร์อยู่โคจรอยู่คู่กับดาวอังคารเรียกว่าดาวคู่มิตรคู่มิตรก็หมายถึงคนช่วยเหลือหรือมิตรนะกัลยาณมิตรนะแปลว่า ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเรื่องเดือดร้อน จะมีคนช่วยเหลือมีคนช่วยจัดการเรื่องต่างๆนานามีคนช่วยแก้ปัญหาเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จ มีความเฮง นี่เฮงนะครับก็แปลว่าดาวพฤหัสโคจรอยู่ตำแหน่งลาภะโชคลาภ ดาวพฤหัสคือการงานแปลว่ามีความเฮงก็เช่นถ้ามีปัญหาเรื่องยากๆนะครับแล้วเราไม่รู้จะหาทางออกยังไง อยู่ๆมีคนมาช่วยเฉยเลย อยู่ๆปัญหามันคลี่คลายด้วยตัวเองได้เฉยเลย อยู่ๆมีไอเดียปัญญาในการแก้ปัญหาใช้วิธีแบบนี้สิปึ้งสำเร็จเฉยเลยนะครับเห็นไหมฮะนี่คือจังหวะที่คนราศีเมถุนนะครับ ดวงมันเด่นเรื่องของการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการพูดคุยนะครับแปลว่าช่วงสัปดาห์นี้รีบเคลียร์ทุกอย่างให้ได้นะครับหรือว่าลุยงานได้เต็มที่นะฮะ ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนเดี๋ยวมีตัวช่วยมาทันเวลาเสมอนะครับให้สบายใจได้นะฮะไม่ใช่ไม่มีอุปสรรคครับมีอุปสรรคแต่ว่ามีตัวช่วยนะครับราศีที่3นะฮะคือราศีกันนะฮะ ราศีกันครับในช่วงที่ผ่านมา ผมก็พูดเสมอว่า ดวงนะครับมันเหมือนกระสาวดีสีวันไข้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ดีของเราแล้วนะครับสัปดาห์ก่อนอาจจะเป็นสัปดาห์ที่ยุ่งยุ่งวุ่นวายยุ่งเหยิงนะฮะ สัปดาห์นี้ดีนะครับในเรื่องของ คนช่วยเหลือครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ เหมือนกับเราตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายอ้างว้างเอกาช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าช่วงสัปดาห์นี้ถ้ามีเรื่องเดือดร้อน พอจะมีคนช่วย ผู้ใหญ่เมตตา แก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้สำเร็จ มันจะเหนื่อยหน่อยในการอธิบายนะฮะโอ้สัปดาห์นี้ เราจะใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาเยอะ หรือต้องอธิบายให้ใครเข้าใจนะครับเป็นพิเศษหน่อย แต่ข้อดีคือเราจะพูดคุยหรือโน้มน้าวใจคนได้ดีขึ้น ดาวพุธอยู่คู่กับดาวพระศุกร์นะครับดาวศุกร์คนนี้โคจรย้ายมานะฮะตั้งแต่วันที่20แล้วโคจรทับปึ้งรู้นะฮะมันก็ทำให้ทับดาวประจำตัวของเรานะฮะมันเป็นตัวช่วย ทำให้เรามีพลังงานชีวิตเพิ่มขึ้น การคุยเจรจาเรื่องสำคัญสำเร็จ การยื่นเอกสารต่างๆนานานะครับสำเร็จ การเคลียร์ปัญหาต่างๆนานาครับสำเร็จ แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะถ้าปัญหานะครับบางทีมันเป็นปัญหาใหญ่ มันใช้สำเร็จภายในวัน2วันคงยากแต่ว่าแนวโน้มและเส้นทางในการแก้ปัญหามันเด่น มันก็จะเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆนานาได้ในท้ายที่สุดสำเร็จนะครับสำคัญอีกข้อนะฮะคือคนราศีกันช่วงนี้ มันมีดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ คนขอความช่วยเหลือซึ่งเราก็สามารถช่วยเหลือในเรื่องสำคัญสำคัญเขาได้นะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะและอีกประการครับช่วงนี้ ผู้ใหญ่เมตตานะครับ ยังพอพึ่งพาอาศัยผู้ใหญ่ได้หรือบางทีอาจจะเป็นผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชา ท่านอาจจะสั่งงาน บางอย่างให้กับเรานะฮะแต่อย่างที่บอกว่าดาวมันเด่นสั่งอะไรก็ตามเราก็สามารถทำแล้วก็แก้ปัญหาได้ในท้ายที่สุดนะครับก็ถือว่าเป็นราศีที่เด่นนะฮะสัปดาห์นี้ลุยเต็มที่ได้นะฮะต่อมาราศีสุดท้ายครับราศีเมษครับราศีเมษผมพูดเสมอว่าราศีเมษดาวความรักและก็ดาวการเงินโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าตั้งแต่วันที่ 20 เป็นต้นไปนะฮะ คนราศีเมษครับดาวความรักแล้วก็ดาวการเงิน โคจรอยู่ในตำแหน่งแห่งความสำเร็จแปลว่าถ้าคุณต้องการเงิน หรือจำเป็นต้องใช้หนี้สิน หรือจำเป็นต้องหาตังมาเพื่อ ใช้หรือซื้อหรือให้หรือมอบหรือจะช่วยใคร มันจะมีช่องทางการเงินเหล่านั้นเข้ามานะครับมันจะมีโอกาสได้เงินพิเศษ ซึ่งเงินพิเศษไม่ใช่เงินเดือนนะครับมันเป็นเงินพิเศษที่ เราได้มากกว่าปกติ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของหนี้สินและการเงินนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ได้ แสดงคนราศีเมษนะครับ ไอ้ที่เหนื่อยที่ท้อที่ล้าที่ ไม่ค่อยสบายใจนะฮะเรียกว่าเหนื่อยแล้วคุ้มนะฮะฉะนั้นคนราศีเมษถ้ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองนะครับ ท้ายที่สุดแล้วฮะ มันจะได้อย่างใจที่เราต้องการหรืออย่างน้อยถ้ามีปัญหาก็จะมีวิธีเคลียร์แล้วก็จัดการกับปัญหาได้ และมีโอกาสนะครับในเรื่องของการเจรจาต่อรองดีขึ้นนี่ผมเด่นมองว่ามันเด่นเรื่องของปากวาจาการ คุยการ ต่อรองนะฮะสำเร็จนะครับ สัปดาห์นี้ถ้าคุณจะคุยกับลูกค้าหรือว่าคุยกับหัวหน้าหรือคุยกับคู่ค้าคู่เจรจาต่างๆนานาครับหรือว่าจำเป็นจะต้อง ไปไหนทำอะไรเพื่อโน้มน้าวใจใครนะครับ สำเร็จนะฮะ จังหวะดาวมันมา โอกาสปัญญามีในการคุยแล้วเขาเชื่อถือเราโน้มน้าวใจเขาได้นะครับให้เชื่อถือเราให้ซื้อของของเราหรือว่าให้ทำตามเรานะครับ ฉะนั้นคนราศีเมษนะครับ ถ้ามีอะไรที่อยากทำให้รีบทำถ้ามีการยื่นเอกสารสัญญาหรือว่าจะพูดคุยหรือว่าจะทำอะไรก็ตามในเรื่องผลประโยชน์ให้ทำในช่วงสัปดาห์นี้นะครับมันจะดีเป็นพิเศษ แต่ระวังอารมณ์นิดนึงนะฮะ ช่วงนี้อารมณ์ร้อนใช้ไว้วานใครถ้าไม่ได้ดังใจเราจะโมโหแล้วเราก็จะทำเองทุกอย่างนะครับช่วงนี้คือมันทำอะไรได้หลากหลายอย่าง ในสัปดาห์นี้ ถ้าใครมาขัดแข้งขัดขาขัดคอเราจะอารมณ์เสียฉะนั้นระวัง เรื่องของคนรอบข้างนะครับเขาอาจจะตามความคิดเราไม่ทันเราต้องการทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่ว่าเขาอาจจะทำอะไรไม่ได้มากอย่างที่เราต้องการนะครับก็ระวังอารมณ์นิดนึงวางแผนได้ดีใช้กุศโลบายในการใช้คน หรือใช้วาทศิลป์นะครับในการแก้ปัญหานะครับแต่ข้อดีคือเจรจาต่างๆนานาสำเร็จ มีโอกาสได้โชคลาภหรือเงินฟลุกๆหรือได้ของอะไรที่พิเศษพิเศษ ได้ข่าวอะไรที่เป็นข่าวดีนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ครับโอเคนะฮะนี่คือ4ราศีครับดวงดีสัปดาห์นี้ขอให้โชคดีมีความสุขครับลุยเต็มที่ได้ครับสวัสดีครับ